เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาถ้าเกิดว่าลงวันที่ในเอกสารผิดตามสามแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดีหน่อยค่ะ เวลาคุณทำเอกสารพวกสัญญาคุณมักจะสังเกตไหมคะบางทีเห็นว่าเฮ้ยบอกว่าให้ลงว่าเอกสารนี้ทำขึ้นวันที่เท่าไหร่อ่ะนั้นตำแหน่งแรกนะตำแหน่งที่สองตอนที่ฝั่งผู้ซื้อเซ็น แล้วก็ลงวันที่ ส่วนตำแหน่งที่สาม คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งค่ะเช่นคนขายลงนามเซ็นแล้วก็วันที่โอ้โหมีวันที่สามวันที่สรุปว่าเอกสารตัวนี้ทำวันไหนกันแน่เพราะมันจะมีผลนะคะ เริ่มนับเช่นอายุความนะเช่นบอกว่าเฮ้ยอายุความฟ้องอีกฝ่ายที่ผิดสัญญาสิบปีนับแต่วันที่ทำสัญญาเอาก็ต้องหาแล้วสรุปทำมันสัญญาวันไหนและถ้านับไม่ถูกมันจะมีผลเรื่องสิทธิ์ในการฟ้องคดีถ้าหมดอายุความส่วนเรื่องนี้ทำให้คุณเสียเงินได้ก็เพราะว่าตราสารที่ติ้งต้องติดอากรสแตมป์นะคะหน้าที่ตามกฎหมายฝ่ายที่มีหน้าที่เนี่ยต้องปิดภายในกี่วันนับแต่วันที่ทำสัญญานั้นอ้าวหาวันที่สรุปวันไหนกันแน่เนี่ยนึกออกไหมเพราะถ้าไม่ปิดอากรสแตมป์โทษปรับย้อนหลังอย่างสูงเลยค่ะเพราะฉะนั้นครูฉัตรแนะนำว่าให้ลงวันที่ตอนต้นของเอกสารเลยค่ะว่าเอกสารนี้หรือสัญญานี้ทำขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่อาจจะเป็นวันที่คุณทำเอกสารจริงๆไม่ต้องไปลงแล้วนะคะตอนที่แต่ละฝ่ายเซ็นแล้วลงวันที่เท่าไหร่มันจะงงตามตัวอย่างนะ เหลือแค่ที่เดียวพอค่ะส่วนวันที่สัญญาหรือเอกสารมีผลเนี่ยอันนั้นเป็นคนละเรื่องกันนะคะอาจจะลงให้มีผลย้อนหลังไปก็ได้แต่หลักๆเนี่ยวันที่ทำสัญญาค่ะเป็นวันเริ่มนับของทั้งเรื่องอายุความและอากรสแตมป์นั่นเองค่ะถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้มีประโยชน์นะคะฝากกดแชร์ครูฉัตรด้วยค่ะวันนี้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดีไปก่อนนะบ๊ายบาย